สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ยุสิพาเข้าป่าเลาะเก็บเห็ดเด้อจ้า เลาะหาเห็ด โอเห็ด เห็ดขอน โอ้ย พอแล้ว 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 มาแล้ว โอ้ย พี่น้อง ละอ่อนบ่จ้ะ เห็ดบด เห็ดบด อืม นี่หลังเขียวเบิดละ เลาะเบิ่งอีก มีอีกบ่ โอ้ยถุงก็ขาดก็ถุง สำหรับคลิปนี้แม่ยุก็พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยุแหน่เด้อจ้า ตัวนี้งามแท้ งามงามงามสวยสวยงามงาม แต่ดอกบางใหญ่บางใหญ่ เอ้า มาเก็บเห็ด เก็บผักหวาน กำลังงาม กำลังขึ้น พอดีแกงแซ่บแซ่บ ผักหวานป่าเด้อจ้าบ่ได้ปลูกจ้า โอ้ย แนวมาเก็บใส่ก็ได้บ่ได้ตั้งใจ เก็บผักหวาน เก็บผักหวาน เก็บเห็ด เก็บผักหวาน สำหรับคลิปนี้แม่ยุก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวแม่ยุเก็บผักหวานให้มันแล้วก่อนค่ะขอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยุในอยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ แม่ยุมาเก็บ ผักหวานกะตากะมองกะบ่เอามา บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บผักหวานเบิ่งพี่น้อง แต่ละต้นพอดีงามๆสะอ่อน ต้นนี้ก็คัก ในโคกในป่าต้นนี้แห้งมีแต่ยอดงามๆยอดบักใหญ่บักใหญ่พุ่นน่ะ เบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ยสะอ่อน ได้ยอดงามๆ คักคักคัก เลาะโคกเลาะป่ามาได้บ่หลายดอกจ้าส่ำนี้ละจ้าได้ เห็ดก็มีแต่เห็ดเฒ่าหลังเขียว เห็ดกระแดงแห้งผักหวานก็พอได้แกง